มาดูกันที่ภริธรัพันเลิศครับผู้หญิงข้ามเพศที่ใช้กีฬาแบดมินตันนำทางชีวิตทั้งด้านสังคมและอาการเจ็บป่วยติดตามได้จากรายงานครับมหกรรมกีฬาสูงอายุนานาชาติ Thailand โอเพนมัสเตอร์เกมครั้งที่4ที่จังหวัดเชียงใหม่บังเอิญไปสะดุดตากับนักกีฬาคนสวยท่านหนึงค่ะ พอถามไทยได้เรื่องว่าชื่อพี่น้ำหนึ่งภริธรักพันเลิศมาแข่งขันแบดมินตันเป็นครั้งที่3แล้วซึ่งลงแข่งขันในประเภทชายดังนั้นที่เราเห็นสวยๆแบบนี้พี่เขาเป็นนักกีฬา L G B T Q I หรือว่าผู้หญิงข้ามเพศนั่นเองค่ะแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการแข่งขันนะคะเพราะว่ารายการนี้เปิดกว้างเป็นแบบโอเพนระเบียบแข่งขันไม่ได้มีข้อห้ามค่ะแล้วก็ที่สำคัญรายการนี้เน้นสร้างความเท่าเทียมกัน แม้ว่าทุกวันนี้ในสังคมอาจจะยังไม่เปิดกว้างแบบ100%เปอร์เซ็ก็ตามมาดูความสามารถด้านกีฬาของพี่น้ำหนึ่งค่ะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฝ,าฝ,าฝา่าฟันผ่านก็ถึงรอบชิงชนะเลิศในรุ่นอายุเกิน35ปีขึ้นไปแต่ว่าน่าเสียดายได้รองแชมป์นะคะหลังจากภ่ายให้กับรุ่นน้องสิริพงษ์เติมอารมณ์ดีกรีนักแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยและรองแชมป์โลก2เกมรวด เดีย๋ยวไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจในตัวพี่น้ำหนึ่งก็คือยิ่งคุยยิ่งได้พลังบวกค่ะเพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้พี่เขามีปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยรุมเรามากมายไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งผ่าตัดผนังหัวใจรั่วมาแต่เพราะกีฬาจึงทำให้ทุกวันนี้อาการป่วยต่างๆหายเป็นปลิดทิ้งกลับมาเล่นแล้วก็ลงแข่งขันได้อีกครั้งก็อยากจะฝากถึงทั้ง เพศทางเลือกของ LGBTQ แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงค่ะแม้แม้ว่าจะเป็นเพศไรการออกกำลังกายการรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะและทีนี้พอ เรามีพื้นที่ให้ใน,นมีพื้นที่ในการแข่งขันนะฮะเราก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่า,าทางสมาคมหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะฮะก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอย่างเดียวที่ต้องมาแข่งขัน LGBTQ ก็สามารถมาแข่งขันได้ทอมเกเสเบียนสาวประเภท2อทารเจนเดอร์เลยทุกคนก็สามารถมาแข่งขันมาแข่งขันได้ด้วยส่วนตัวของเราเองเดิม เรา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 เคยป่วยหนักอะะเคยเคยพาหัวใจมาแล้วทีนี้ว่าคุณหมอก็แนะนําว่า,อ,าอยากให้ออกกาลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามาันทาให้ระบบการไหลเวียนของเลือดแล้วก็การอุดตันในเส้นเลือดต่างๆมันช่วยได้เยอะมากโดยที่เราไม่ต้องไปทานยาอะไรเลยเราก็เลยกลับมาฟิตร่างกายปีหนึ่งก็เลยมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งอาะจากที่หยุดไปค่ะ <c oughs> ุดท้ายนี้พี่น้ำหนึ่งพริตรักพันเลิศได้ฝากถึงน้องๆเพศทางเลือกทุกคนนะคะขอให้มีความกล้าที่จะแสดงความสามารถชอบอะไรก็ทำอย่างเต็มที่ทำให้มีความสุขและสนุกไปกับสิ่งนั้น พร้อมเชิญชวนให้มาเล่นกีฬาออกกำลังกายหากว่ามีโอกาสก,ก็อยากให้มาลองแข่งขัน Thailand Open Master g เก e เพราะว่าเป็นรายการที่ดีได้ทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจได้สังคมมิตรภาพและยังเป็นพื้นที่ให้เพศทางเลือกได้มาสแสดงความสามารถด้านกีฬาอย่างเต็มที่มานิทภูมิภัยบูลถ่ายภาพโซพิท so ีเวียงรายงานค่ะ